ส่องญาณ สมาธิสองสายธรรม ตอนที่หนึ่ง ทศพลญาณ รากฐานแห่งพุทธะในเถรวาท ความหมายและที่มา เจริญพร ญาติโยมผู้มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย ในวาระอันนี้ อาตมาภาพขอเชื้อเชิญให้ท่านทั้งหลาย ได้น้อมนำจิตใจอันเป็นกุศล มาร่วมกันเปิดประตูแห่งปัญญา เข้าสู่มหาธรรมบรรยายชุดใหม่ อันมีชื่อว่า ส่องญาณ สมาธิสองสายธรรม ซึ่งจะเป็นการศึกษาและวิเคราะห์อย่างละเอียดลึกซึ้ง ถึงมิติแห่งปัญญาและญาณอันหลากหลายในพระพุทธศาสนาทั้งสายเถรวาทและมหายาน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความเข้าใจอันแจ่มแจ้ง และนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องยิ่งขึ้น ในพระพุทธศาสนาเถรวาทนั้น เมื่อกล่าวถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราย่อมกล่าวถึงพระองค์ในฐานะผู้มีคุณสมบัติพิเศษสูงสุด ผู้รู้แจ้งเห็นจริงในสรรพสิ่งทั้งปวงโดยสมบูรณ์ และหนึ่งในคุณสมบัติอันโดดเด่น อันเป็นเครื่องยืนยันความเป็นพุทธะของพระองค์ คือการที่ทรงเปี่ยมด้วย ทศพลญาณ คำว่าทศพลญาณนี้สามารถแยกออกได้เป็นสองส่วนคือ ทศ ซึ่งหมายถึงสิบ และพละญาณ ซึ่งหมายถึงญาณอันเป็นกำลัง ดังนั้นเมื่อรวมกันแล้ว จึงมีความหมายว่า พระญาณสิบประการอันเป็นกำลังของพระตถาคต นี่คือความรู้แจ้งเห็นจริงที่พิเศษเฉพาะ สำหรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระอรหันตสาวก ก็มิอาจบรรลุถึงทศพลญาณได้ครบถ้วนทั้งสิบประการนี้ ทศพลญาณจึงเป็นตราประทับแห่งความเป็นพุทธะอย่างแท้จริง ที่มาและฐานะในพระไตรปิฎก ทศพลญาณนี้ปรากฏกล่าวถึงอย่างชัดเจนในพระไตรปิฎกภาษาบาลี ซึ่งเป็นคัมภีร์หลักของพระพุทธศาสนาเถรวาท โดยเฉพาะในพระสุตตันตปิฎก เช่นในมหาปทานสูตร แห่งทีฆนิกายมหาวรรค และในอังคุตตรนิกายทสกนิบาต ญาณทั้งสิบประการนี้ถูกแสดงไว้เพื่อชี้ให้เห็นถึงความสามารถ หรือพละอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์ ที่ทำให้ทรงสามารถตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ด้วยพระองค์เอง และยังสามารถเป็นผู้นำทาง สั่งสอน ชี้แจงแสดงธรรมแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้ถูกต้องแม่นยำ ปราศจากความผิดพลาด และสามารถตอบคำถามในทุกมิติของโลกและธรรมได้ จนกระทั่งสามารถนำพาผู้ฟังให้บรรลุถึงความพ้นทุกข์ได้ในที่สุด ความสำคัญของพละญาณ ญาณเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงความรู้ธรรมดา หากแต่เป็นความรู้ที่มีกำลัง เป็นพลังที่ทำให้พระองค์สามารถ รู้แจ้งสัจธรรมได้ไม่ผิดเพี้ยน ด้วยกำลังแห่งทศพลญาณ พระพุทธองค์จึงสามารถหยั่งรู้ อริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาท และไตรลักษณ์ได้อย่างลึกซึ้งถึงที่สุด โดยไม่มีความสงสัยแม้แต่น้อย และไม่ถูกสิ่งใดปิดกั้น สั่งสอนธรรมได้ถูกต้องและเหมาะสม เมื่อทรงรู้แจ้งด้วยทศพลญาณแล้ว พระองค์จึงมีพระปรีชาสามารถในการปรับเปลี่ยนวิธีการสอน ให้เหมาะสมกับจริตอัธยาศัย และอินทรีย์ของผู้ฟังแต่ละคน ทรงทราบว่าควรจะสอนธรรมะเรื่องใด ให้แก่ใคร ในเวลาใดจึงจะเกิดประโยชน์สูงสุด ขจัดความสงสัยและความเห็นผิดของสรรพสัตว์ ด้วยกำลังแห่งญาณเหล่านี้ พระพุทธองค์สามารถตอบคำถามที่ยากจะหาคำตอบได้ และสามารถชี้แจงข้อสงสัยต่างๆ รวมถึงแก้ไขทิฏฐิหรือความเห็นผิดของผู้อื่น ให้กลับมาตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิ อันเป็นหนทางแห่งการตรัสรู้ เป็นพระสัพพัญญูผู้รู้แจ้งโลก ทศพลญาณคือเครื่องยืนยันว่าพระพุทธองค์เป็นพระสัพพัญญู คือผู้รู้แจ้งโลกทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรรมและผลของกรรม เรื่องของภพภูมิ เรื่องของกาลเวลา หรือเรื่องของธาตุต่างๆ ล้วนอยู่ในขอบเขตแห่งพระญาณของพระองค์ทั้งสิ้น แตกต่างจากญาณของพระอรหันตสาวกอย่างไร เป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องเข้าใจว่า แม้พระอรหันตสาวกจะบรรลุญาณบางประการเช่น ปุพเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณ และอาสวัคยญาณ ซึ่งเป็นญาณสามหรือวิชาสามก็ตาม แต่ญาณของพระอรหันต์เหล่านั้น ก็มิได้มีกำลังและขอบเขตที่กว้างขวางและสมบูรณ์เท่ากับทศพลญาณของพระพุทธเจ้า ญาณของพระอรหันต์เป็นการรู้แจ้งเพื่อการพ้นทุกข์ของตนเอง แต่ญาณของพระพุทธองค์เป็นการรู้แจ้งเพื่อการโปรดสัตว์และเป็นผู้นำของโลก และยังรวมถึงญาณอื่นๆอีกหลายประการที่พระอรหันต์ไม่สามารถบรรลุได้ ดังนั้น ทศพลญาณจึงมิใช่เพียงแค่รายการของความรู้สิบอย่าง หากแต่เป็นภาพรวมของปัญญาอันยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งเป็นรากฐานของความเป็นพุทธะในพระพุทธศาสนาเถรวาท และเป็นจุดเริ่มต้นอันสำคัญยิ่งในการทำความเข้าใจการเปรียบเทียบกับมหาสมาธิสิบในมหายานต่อไป ในตอนต่อไป เราจะเจาะลึกลงไปในเนื้อหาของทศพลญาณทีละข้อ เพื่อทำความเข้าใจในห้าประการแรก อันเป็นปัญญาที่ยังรู้ความเป็นไปของโลก ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในวาระถัดไป ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร